ไปนั่งตอบคอมเมนต์มานะคะ มีคอมเมนต์หนึ่งจากน้องใช้ชื่อว่าคติเตือนใจเนาะ <laughs> เขาบอกว่าหนูไปถัก pattern อะไรมาเนี่ย หนูถักตามป้าทำไมไม่เหมือนป้าแขนขาน้องยาวมากเลย <laughs> ก็คือถักผิด pattern นั่นแหละ <laughs> ถักผิด pattern ก็จะมี pattern ตัวแขนขายาวเนี่ย ป้าลงไว้ให้เพราะว่าเวลาแขนขายาวๆแล้วใส่กระโปรงอ่ะก็จะดูสูงดูสวยไงเออดูเหมือนน้องหมีเนยตัวจริงเขาก็จะแขนขายาวนะนั่นแหละป้าก็เลยทำ pattern มาไว้ ทีนี้ดูสิเนี่ยป้าถักจาก pattern เดียวกันนะได้หัวไม่เท่ากันดูสิ <laughs> ขนาดคนเดียวกันถักนะนี่อันนี้ถักมานานแล้วไงถักตั้งแต่ช่วงที่ถักตรวจ pattern น่ะทีนี้ช่วงนั้นก็แบบรีบๆถักรีบๆไงน้ำหนักมือก็ไม่ค่อยเยอะ อันนี้พอนั่งถัก พอเราถักงานเยอะๆเยอะๆขึ้นเนี่ยมือมันจะแน่นขึ้นโดยเราไม่รู้ตัวไง ก็ดึงแน่นขึ้นใช้แรงหนักขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ ก็เหมือนถักธรรมดานี่แหละนั่นแหละพอออกมาเอ้าทำไมเป็นหัวเล็กๆ <laughs> ได้หัวเล็กๆ ตัวนี้ถักเท้าก่อนไงเพราะว่าเขียน pattern ใหม่นะคะเป็น pattern เท้าซ้ายเท้าขวา ตอนที่ถักตัวนี้ยังไม่มีเท้าซ้ายเท้าขวาเป็นเท้าขวาทั้งสองข้างแล้วเอามาต่อกัน มันจะมีรอยต่อเวลาเราเชื่อมงานมันจะมีรอยต่อ เหลื่อมแถวกันนิดนึงนะคะ ทีนี้ป้าก็เลยเอ้าไหนๆจะถักอีกตัวหนึ่งก็เลยทำ pattern เป็นเท้าซ้ายเท้าขวามาเลยนะคะ เวลาต่อตรงช่วงจบงานมันจะอยู่ตรงเป้าพอดีต่อแล้วก็ไม่เห็นรอยต่อก็จะอยู่ช่วงเป้าพอดีนะคะ ก็คืออันนี้เป็นช่วงขาใช่ไหมพอเราถักขาแถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4แถวที่5พอมาถึงแถวที่6จะเริ่มแยกเท้าซ้ายเท้าขวานะคะถักเท้าแรกถ้าถักเท้าขวาก่อนก็ถักไปตาม pattern เท้าขวาแถวที่6เสร็จแล้วก็มาแถวที่7เท้าขวาแถวที่8เท้าขวาพอเริ่มถักเท้าซ้ายก็จะมา1 2 3 4 5นี่เหมือนกันพอมาแถวที่6ก็เริ่มถักเท้าซ้ายแถวที่7เท้าซ้ายแถวที่8เท้าซ้ายแบบนี้นะคะก็จะได้รอยต่อที่อยู่ตรงเป้าพอดีพอเรามาเชื่อมงานก็จะไม่มีการเหลื่อมแถวนะคะประมาณนั้น